วันนี้วันที่ สิบเก้า ตุลานะครับ ก็โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าเราจะเช็คได้ยังไงว่า ndid นี้คืออะไรนะครับ ว่าเราสามารถใช้งานได้หรือไม่หรือว่า เอ๊ะ เราเคยใช้งานแล้วหรือไม่นะครับ วันนี้เป็นวิธีเช็คกับแอปกรุงไทยนะครับ ซึ่งถ้าใครใช้บริการของธนาคารกรุงไทยอยู่ ก็ก็สามารถที่จะทำตามได้เลยนะครับ โอเค มาที่กรุงไทย NEXT ครับ เมื่อเราเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ให้เรามาที่นี้ครับ เมนูบริการตรงนี้นะครับ จากนั้นครับเลื่อนลงไปครับจนสุดเลยครับ เป็นนี่กลุ่มของบริการอื่นๆนะครับ ก็จะมีนี่เลยครับ หัวข้อที่สามนะครับ บริการ ndid ครับยืนยันตัวตนง่ายๆ ไม่ต้องไปสาขาเขาว่างั้นนะครับ ก็แตะเข้าไปครับ โอเคครับ เมื่อแตะเข้ามานะครับ ก็จะปรากฏข้อความว่าลงทะเบียนบริการ ndid ไม่สำเร็จนะครับ ขออภัยข้อมูลของท่านไม่เป็นปัจจุบัน กรุณาติดต่อสาขาธนาคารกรุงไทยเพื่ออัปเดตข้อมูล จะสังเกตว่าเมื่อเรามาถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราขึ้นแบบนี้ครับ ก็แสดงว่าเราไม่สามารถที่จะทำการใด ๆ ในแอปได้อีกแล้วนะครับ ก็มีกรณีเดียวที่เราจะต้องไปติดต่อที่สาขานั่นเองครับ เพื่ออัปเดตข้อมูลครับในส่วนของการใช้ ndid เราก็ต้องไปเสียบบัตรประชาชน แล้วก็ถ่ายรูปสแกนใบหน้านั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวิธีการเช็ค ndid ว่าเคยเปิดใช้บริการแล้วหรือยังสำหรับของธนาคารแอปกรุงไทย NEXT นั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมและติดตามไว้ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ